ถล่ม ระวังสุขภาพระวังร้อนในระวังระบบข้างภายใน ในนี้มันขึ้นเลยว่าบางทีจะใจร้อนบางทีจะเสียความรู้สึกนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันนี้เลยนะระวังโดยเฉพาะช่วง สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จะหงุดหงิดจะใจร้อนนะ โอ้จะนอย ในนี้มันบอกว่าจะมีเรื่องดราม่า จะมีคนพูดไม่ดี พูดไม่ตรง พูดไม่ไม่เพราะ หรือเอาเรื่องของคนอื่นมาทำให้คุณรู้สึกปวดสมอง ตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้เลยนะคะ เนาะไพ่สองใบนี้มาประกอบกันเนี่ย ตัวเองอย่าไปอินนะ อย่าไปยุ่งนะนะคะ ปล่อยผ่านไปเนาะเรื่องบางเรื่อง แต่ถ้าใครอยู่ในศีลธรรมธรรมะธรรมโม สวดมนต์ไหว้พระ ดูจิตดูใจของตัวเองเนี่ยปัญหาก็เบาหน่อย หลักๆพี่หวานเป็นห่วงเรื่องสุขภาพคุณนะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพคุณ คุณจะมีปัญหาไม่สบายใจเกี่ยวกับบริวารน้องหมาน้องแมว คนที่คุณรักคนที่คุณแคร์ บางทีช่วงนี้ชาววันพุธกลางวันบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องไม่น่าพูด เรื่องบางเรื่องไม่น่าแสดงความคิดเห็น เรื่องบางเรื่องทำให้เสียความรู้สึกนะคะ เออ แต่พอวันที่สามสิบโอเคแล้วนะ เนี่ยคิดอยากจะดีคิดถึงคนเก่า คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะจ๊ะ เนาะวันนี้วันพรุ่งนี้ไม่ค่อยดี ตำแหน่งแฟนก็ไม่สู้ดี แฟนป่วย แฟนกังวลใจเรื่องเงินนะคะ หรือทะเลาะอะไรกับแฟนไหม ช่วงนี้ระวังจะมีเรื่องดราม่ากันนะ นะคะ คุณเองก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนไปหาหมอ ใครมีปัญหาเรื่องระบบเลือด ความดันไขมันระบบภายในกินอะไรไม่ดูแลตัวเองระวังนะ อาการจะกำเริบวันนี้วันพรุ่งนี้นะคะ โอ้มันไม่ happy แค่สองวันเนาะ แต่ว่าช่วงวันที่สามสิบ สามเอ็ดเนี่ยดีประตูเปิด ปาร์ตี้งานเลี้ยงของกิน เพื่อนเก่าคนส่งของมาให้เงินเก่าเงินเดิมก็ด้วยเหมือนกัน อย่าทำอะไรตามใจตัวเองนะ เออคิดถึงชีวิตใหม่สังคมใหม่ต่างประเทศต่างแดนซื้อของใหม่ให้กับตัวเอง บางคนก็วางแผนที่จะต่อเติมห้องทำนู่นทำนี่ อ่ะประตูเปิดมาเรื่อยๆนะคะ ประตูเทพีโชคมารอปุ๊บนะคะ ใบสุดท้ายก็ยังโอเคอยู่ เสียแค่เนี่ยข้อที่หนึ่งนะไพ่เราไม่ดีมันหมายถึงว่า มันจะจิตอ่อน มันจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ มันจะมีปัญหาเรื่องความคิดของตัวเราเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นอย่าหวั่นไหวไปกับใคร และระวังสุขภาพของตัวเองให้มากนะจ๊ะ โดยเฉพาะใครที่ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ถ้าใครทำเรื่องไม่ดีทำเรื่องไม่ถูกต้อง ปัญหาจะเยอะนะจ๊ะ ปัญหาจะเยอะนะ ช่วงเนี้ย เนาะมีดวงเดินทาง แต่โชคดีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาด ประตูงานได้ไพ่ขัดแย้งวุ่นวาย บางทีวันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะมีปัญหาวุ่นวายเยอะหน่อยเรื่องงาน ระวังถูกหลอกถูกเอาเปรียบ หรือมีปัญหาขัดแย้งกับคนที่เราต้องไปดีลงานพูดคุยด้วย เนาะอารมณ์เราก็แรงด้วยเหมือนกัน เออนะคะ ไม่รับฟังไม่พูดไม่อะไรอย่างนี้ได้ก็ดีแต่บางทีอ่ะมันอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนิ่งฟังให้มากกว่าพูดนะคะ ประตูเงินยังเปิดอยู่ ในนี้มันขึ้นราชินีไม้เท้าเนี่ยบางทีมีคน support บางคนเก่งในเรื่องของหาเงินนะคะ แต่บางทีก็จะใช้เยอะถ้าไม่รู้จักควบคุมความอยากได้ของตัวเองเนาะประตูเงินยังดีอยู่นะจ๊ะ อืมนะคะ ประตูโชคก็มีลุ้นนะจ๊ะ นะคะ อ่ะนะคะ สัปดาห์นี้เสียที่อารมณ์ความรู้สึก คนไม่ดีอย่าไปยุ่งเนาะ ข่าวไม่ดีของใครอย่าไปฟัง บางทีเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีใครคอยเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ไม่ดีมาเล่าให้คุณฟัง บางทีบอกไปเลยก็ได้ว่าอย่าเอามาเล่าให้ฉันฟัง มันไม่ใช่เรื่องของฉันเนาะ บางทีฟังแล้วมันก็จะมีฟีลหงุดหงิดหัวใจได้ด้วย เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือไม่เสพนะคะ เนาะ แต่ถ้าเสพไปแล้วหรือมีเหตุให้ต้องเจอต้องเห็นทำใจซะ คนไม่ดีให้อยู่ในชีวิตคน เอ่อ คนไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตซะ เนาะ อยู่กับเราแล้วปวดหัวก็เลิกคบเลยดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้นะ เออ ไม่งั้นก็ปวดหัวไม่จบสิ้น แต่ถ้าจะไปง้อไปคืนดีกับใครนะคะ ถ้าเราทำตัวไม่ดี ถ้าเราพูดไม่น่ารักเนี่ย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการง้อ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตามใจปากนะ เหมือนจะขยันออกกำลังกาย แต่ทำได้พักๆ เออ น้ำหนักจะขึ้น กินอะไรก็อร่อย แถมจะมีคนมาหาหรือมีปาร์ตี้ด้วย สัปดาห์นี้มีงานสังคมอะนะคะ ความโชคดี ความแฮปปี้เนี่ยมาตั้งแต่ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม ยาวไปเลย วันที่สี่ก็ถือว่าเป็นวันที่ดี เนาะ มีดวงเดินทางไปที่ใกล้น้ำนะ หรือเป็นจังหวะพักร้อนไม่ยุ่งอะไรกับใคร เป็นสัปดาห์ที่หลายๆคนวางแผนในเรื่องของการพัฒนางานของตัวเอง ยอดขายมันก็บอกว่าดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่คุณรู้สึกว่าอยากจะให้มันเพิ่มและดีขึ้น สัปดาห์นี้มีดวงเลทเลื่อนนัด ไม่รู้นัดอะไรกับใคร จะ จะ จะเลื่อนนัดจะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลายๆคนก็มองหาอาชีพเสริมหรือมองหางานอื่น เพราะรู้สึกอึดอัดใจกับสิ่งที่ทำอยู่ สู้ๆจ้ะ ทำแบบไหนก็ตาม ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี แต่ข้อที่หนึ่งก่อนนะ ช่วงนี้เซนส์คุณจะแรง อารมณ์คุณจะแรง เซนส์นำมันก็ดี แต่บางทีก็ต้องหายใจเข้าลึกๆ ให้รู้ด้วยว่าตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้น โมโหต้องนิ่งนะจ๊ะ แต่บางคนไม่มีปัญหาอะไรหรอก รอนั่งขำนะคะ นั่งขำกับปัญหาอะไรเงี้ย มีนะบางคนนะเห็นแล้วก็ตลกมองเป็นเรื่องตลกอะถือว่าโอเคเนาะ ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องสุขภาพกับการถูกหลอกนะ เรื่องอารมณ์พี่หวานก็ยังมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่รองลงมาจากสุขภาพนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพนะ บางทีลูกเต้าป่วย บางทีหมาแมวป่วยเนาะ ใครจะเดินทางไปต่างประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปต่างแดนไปเที่ยวไหนไกลๆได้ บางคนก็จะไปหาของอร่อยกินไปร้านคาเฟ่ไปอาหารเหลาแต่งตัวให้ดีไปกินของอาหารเหลาอะแต่งตัวให้ดีบางทีจะมีคนทักนู่นทักนี่แล้วทำเสียอารมณ์นะคะเนาะแต่ถ้าเขาปากไม่ดีก็ช่างเขาเถอะนะคะอ่ะมาต่อนะความรักนะคะคนมีคู่อยู่แล้วจะน้อยอกน้อยใจกันเออบางทีจะทะเลาะกันแรงบางคนท้าเลิกท้าหย่าไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถ้าเกิดเขามาง้อก็ยอมยอมกันซะจะได้โอเค คุณนิทรานะคะขอบคุณมากจากที่แชร์ให้เนาะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะตัวเองในนี้มันขึ้นมาเลยว่าจะมีโอกาสพบรัก เจอคนในโลกสังคมออนไลน์ต่างประเทศต่างแดนจะเจอป่าเปมาชวนไปกินข้าวไปงานเลี้ยงด้วยแต่ทีนี้ก็จะบอกแบบนี้นะคะว่า เวลาไพ่แบบนี้บางทีมันหมายถึงรักฉาบฉวยอะเออถ้าเราใจร้อนถ้าเราคาดหวัง มันก็จะทุกข์หน่อย บางทีคุณจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึก alert ตื่นเต้น อยากได้เป็นแฟน อยากคุย อยากเจออยู่ตลอดเวลา เนาะ อย่า อย่าตื่น อย่า อย่าใจร้อน เดี๋ยวไก่จะตื่น ต้องใช้คำพูดแบบนี้ในเรื่องของความรัก ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ เนาะ เออ มาต่อนะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์ของคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย บางทีเนี่ย ถ้าคุณใจเย็นยอมๆกันหน่อยเนี่ย งอนกันแป๊บนึงหาย พากันไปกินไปเที่ยวหรืออยู่กับเพื่อนฝูงก็ไม่ได้ ไม่ได้รุนแรงอะไร ระวังแฟนชาวบ้านมาชอบ บางทีคุณจะเจอคนที่ไม่พร้อมในเรื่องของการเงิน ไม่พร้อมในเรื่องของ การใช้ชีวิตหรือไม่พร้อมที่จะหยุดที่คุณ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะของการเลือกดูให้ดีเนาะ ใครที่มีปัญหาห่างกัน บางคนเนี่ยจะหนีออกจากบ้านนะ จะมีดวงห่างกันต่างคนต่างอยู่ ไป ไปคิดวิเคราะห์ให้ดีสิ ว่าเออเธอชอบฉันจริง เธอรักฉันจริงหรือเปล่า ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าไปดูใจกันอย่าปล่อยไปดูนานนะ ถ้าปล่อยไปนานๆเดี๋ยวจะกลายเป็นหนีเสือปล่อยเสือเข้าป่า เออเดี๋ยวเขาไปเจอคนที่น่ารักกว่าเรา ใจดีกว่าเรา เออถ้ารักกันไม่มากมากพอแต่บางทีไปเลย ไปแล้วไปรับนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออเว้นระยะ เพื่อพูดคุย มานั่งคิดว่า เอ้ย เธอรักฉันจริงไหม ฉันต้องการอะไรในชีวิต แล้วกลับมาปรับความเข้าใจกันนะจ๊ะ เนาะ สู้ๆ อันนี้อยากอยากได้แฟนที่ support ดูแล เอ่อ อยากได้แฟนที่ ที่แบบบางที support เราและครอบครัวได้ อยากได้ความมั่นคงในชีวิตอะเนาะ สู้ๆจ้ะ มีโอกาสเหมือนกันแหละ อืม แต่ประเด็นของคุณคือบางทีมันรักแรงเกลียดแรง บางทีมันอาจจะเจอรักฉาบฉวยหรืออะไรแรกๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารักใครชอบใครหรือมีใครเข้ามาต้องใจเย็นๆนะคะ ชอบแล้วมันชอบเลยอะเนาะ มัน spark เร็วนะคะ อ่ะมาต่อนะ ไพ่มัน spark เร็วนะ ไพ่ใบเนี้ย อืมนะคะ ปุบปับอยากจะรักเลย เออ รักแบบไม่คาดคิดก็ได้ เนาะ อ่ะมาต่อนะ นะคะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เป็นโทนส้ม โทนน้ำตาล จะใส่เหลืองด้วยก็ได้ เหลืองทองนะคะ การทำบุญเสริมดวงตัวเองดวงไม่ค่อยดีนะ ไพ่สองใบนี้ถือว่ามีเคราะห์เบาๆ บางทีเราจิตตกคิดมาก เราขัดใจตัวเอง มันเป็น feel ความรู้สึกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยการเสริมดวงคือสวดมนต์ไหว้พระนะคะ อิติปิโสเกินอายุ พุทโธ พุทโธ แบ่งบุญให้ผี แบ่งบุญให้วิญญาณ แบ่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรสักหน่อย ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้ปัญหามันเยอะ ส่วนหนึ่งมาจากเราเนาะ เอ่อ ส่วนหนึ่งมาจากเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแก้ที่เราด้วย ปล่อยปลาหน้าเขียงเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ ทำได้หลายอย่าง แต่ที่ดีมากที่สุดนะ พี่หวานจะบอกว่า เอ่อ สวดมนต์ให้เกิดสมาธิ หรือพุทโธ พุทโธ สักห้านาที สิบนาที แล้วมอบให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาประจำตัวของเราดีที่สุด เวลาไพ่ปะทุมาแบบนี้เนาะ จะพูดเยอะหน่อย เพราะได้ไพ่ไม่ดีเนาะ บางทีใครดวงดี พี่หวานก็จะพูดน้อย อันเนี้ยบางทีอ่ะเจ้ากรรมนายเวรมาจากความคิดและจิตใจของเรา พังอะไรก็ตามเนี่ย พังเพราะปากไว พังเพราะใจร้อน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้ทันดวงนะจ๊ะ เนาะ เออ นะคะ เนาะ มีสติ ถือว่ามาเหนือดวง อ่ะ มาต่อ ถ้าข่มอารมณ์ได้ ไม่คิดมาก พุทโธ พุทโธ สัปดาห์นี้ถือว่าดี slow life ชีวิต smooth นะจ๊ะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สามสิบ เป็นต้นไป ความโชคดีมารอ ตั้งแต่ช่วงนั้นเลย ความโชคดี ความสุข งานเลี้ยง มา หนึ่ง สอง สาม เนาะเออสู้ๆวันสองวันนี้ประคองตัวเองให้ดี โชคมีลุ้นจ้ะ คุณจะเซนส์แรงนะ ฝันจะแม่นด้วยช่วงเนี้ย เออนะคะ จิตสำนึกมันจะบอกเหมือนเรื่องที่เคยเจอมาก่อน บางทีก็เจอคนที่รู้สึกว่า เอ๊ะเห็นแล้วรู้สึกเหมือนเคยพูดคุยมาก่อน อย่าเชื่อเซนส์มากเกินไป บางทีมันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราก็ได้ เออ เนาะให้มีสติ มีลุ้นโชคจ้ะ เลขแปดเก้าหนึ่งจ้ะ แปดเก้าหนึ่งนะ เจ้าที่ที่บ้านดีมาก เออ นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีของดีที่บ้าน ถ้าบางทีไม่สบายใจเนี่ยเดินเข้าห้องพระนี่แหละ หรือหยิบของที่เรานับถือที่เราบูชามานะคะ ไหว้พระสวดมนต์ตั้งสติเนาะ เออ ช่วยได้จ้ะ ไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนไกลอ่ะ